สบายดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้มาพบกับแมตตี้สะใภ้บ้านสวนนะจ๊ะ วันนี้เฮาสิมา ซิมแกงหน่อไม้อริต้าครั้งแรกเด้อจ้าโอ้ว้าวแบบอีสาน
ครั้งแรกเลยสิ
อ๊ะ ครั้งแรกที่อริต้าแกงหน่อไม้เนาะ
โอ้ยบุญวาสนาจะถึงเขาแล้วนี่
บุญปากแมตตี้นะดิบุญปากแกน้ำไหนแม่นบอก
แม่นข่อยก็โอ้ข่อยมาบ้านสวนครั้งแรกก็ได้กินแกงหน่อไม้
เนาะ กินแกงหน่อไม้สีมืออริต้าเลยป้า
ฝีมืออาริตา
ตอนน่ะไปแกงที่ปักซี
เลิศเลิศ
ป้
เฮ้ยเบิ่งดูค่ะ
ได้สูตรแล้ว
า
มันน่ะ
อันนี้จงไว้
เออจังหน่อยยังทายอีกนี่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 เห็นไหมเออจงไว้อีกแล้วตักเอาตอนหมูไปเลย
แมน
มีอ่า
จงไว้ ตำอันนี้แม่นไม่เคย อันนี้แม่นตำสี่มือของแม่ตาเนาะ
เย
แล้วก็แก้งหน่อไม้สี่มืออลิต้า สี่มือเรามีอะไรบ้างวะ <laughs> โอ้ยทอดหัวกุ้งค่ะนี่
อุ้ย
แกงหน่อไม้ สี่มืออลิต้า
กุ้งเขาเป็นคนแก่ได
เนาะโอ้มีส่วนร่วมเยอะใส่มีส่วนร่วมเยอะ
อืมเข้มนะตี้เออเข้มแน่
มามาเอาใส่ทางกลาง
ได้บ่ อันนี้ค่ะเป็นโซนกลางเนาะทุกคนเนาะ
ออกไปเลย ซุปหน่อไม้ได้แล้วนี่จานหนึ่ง
ว้าวอู้มีซุปผักอีก
บ่ได้แล้ว
ได้แล้วอุ้ยโบนักบ่เฮ้ยให้เอ้ยโยนะ
บ่บ่
ให้ข่อยเอาไปก็ได้อาริตะ
เนาะ เก่งวะ
<laughs>
อ้าว
ให้
เอามา
นี่เดี๋ยวสิจับอันนี้
อุ้ยให้ให้ข่อยซอยก็ได้อุ้ย
อืมอืมคุยอยากซอย
ให้ข่อยซอยซะ
เอาจะเอานี่ออกซื้อเออ
แล้ว
ให้ข่อยซอยพวกเจ้าแหน่เห็นว่าก็ได้
คันคันคัน
นี่เด้นี่คืออันถาดตำหุงหัน
คันมันรุดมันคว่ำเพียงใด
ยังจานอีกเด้อเฮ้ย
โอ้ยังจานอยู่วะเฮ้ย
อย่าลืมจาน
ยังไม่ได้ซอยวะ มาทุกคนเราจะขนเครื่องอาหารการกินเฮาลงไปทางลุ่มนะคะจะสิไทยตอนจะจะให้ซาปู เอาจานห้องไปแล้วก็บ่วงเด้ออย่าลืมเด้อ
จ้า
หม้อข้าวเอาไปแล้วโอเคจ้ะ ไปเจอกันทางหน้าบ้านนะทุกคน
หนึ่งไว้
เอาเสื่องเสื่อง
นั่นไงเครียดเถิดเครียดเถิด
เสื่องอย่างเฮ้ยนะ
เครียดเถิด
เสื่อง
โอเคไหม
มาแล้วค่ะ เอ้ามันคือเปลี่ยนเปลี่ยนมานี้เนาะ เขาเสื่องลงเลยดิ
อืม
เก่งหน่อไม้สีมืออาริต้าค่ะ
ดี
สบาย
นี่
คุณพ่อมา
ดี
คนคนเก่ง
แล้วท่านประธานมาแล้ว
ท่านประธานมาแล้วเหรอโอ้พอดีเลย
อ่ะ กำลังมาเสื่องให้
กำลังเสื่องไว้ให้
เอาไปอีกอันหนึ่งเนาะ
เสื่องกันทอดซีน
กินกัน
<laughs> เอาอยากกินปลาดิ
เอาลงพื้นก็ได้
ท่านประธานเอาหากันมา
ยายปะ เรือพระเข่าแล้วเนาะ
พาเข้าแล้วมันจังสูงแม่
อันใดก็ได้ เอาสิเอาคันนั้นเด้อเมื่อ
แน่ใจเลยหรือ เซเว่นตาดำผู้ใด มาทุกคนเลยค่ะสิมาซิมให้เบิ่งเนาะ หาอลิตาปิดคลิปก่อน มาทุกคน หลังจากอลิตาปิดคลิปไปเนาะโตของแมตตี้แมตตี้บ่ได้ถ่ายละเอียดได้ แมตตี้มาจับจูดเอารถ เฮาสิมาซิมแกงหน่อไม้ ทั้งขี้มืออลิตา <laughs> สิบนิ้วบ่เฮ้ย
สิบนิ้ว
บ่ได้คั้นเย็นน้ำยานางที่เนาะ
บ่ซ้ำมันนะดอกบ่ซ้ำทอดหมูจะดอก
เฮ้ย
<laughs> ทอดหมูเจ้าหัน
คุณแม่เห็นอะไรคุณแม่อันนั้นนะคาโลนหมูค่ะ มือเหรอวะ บอ
เขาว่ามือเจ้าตอนคีบหั้นนะ
เรานวดนวดเลยนะ
จะตักใส่จานหัน
เออยุบเสียจานนะเออจีเป็นยัง
เออกะขี้มือเจ้า
เซ่มันบอกฮะในอีปลาเรากินสิเบิดเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นย่างมือล้างเลย
มาตักดู
ป้าตัวใช่หมักโดดนี่เด้หมักโดดเพิ่น
นี่
หมูบ่เคยกินเลยหมักโดด
มันบ่ได้เผ็ดแห้งมันเผ็ดเพิ่มความเผ็ดซื่อๆ
อืมตอนหมูอลิตาซิมเบิ่เลย
เบาเบอร์ยังอยู่
มีตอนหมักเฟืองแม่
ตอนหมกเฟืองได้เพิ่นว่า
เพิ่นยันบ่ได้ยันหนูเพิ่นยัน
ตอนหมักเฟืองค่ะ
เบาบ่ทันนะตอนหมักเฟือง คือกินหลายแนวเถอะสาว
เอามันต้อง
มาซิมนำกันได้ไหม
ก็เอาขึ้นมาตามอันนั้นแม่ก็อยาก
เออให้โตซิมก่อน
ซิมพร้อมกันดี
อืม เพิ่นบ่อยากให้กินปลาเพิ่น
ยังบ่ฮู้อยู่แมงวันตอง มาทุกคนเฮาสิซิมเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิบ่อัน บ่ให้มันหลายนาทีดอก พอวางโฆษณาได้เนาะจักนาทีเฮ้ย
สิบสิบเอ็ดสิบสองล้างถ้วยกระทายแหละ
เนาะ
อืมมาเลย
อืม
เนาะให้สปูล้างเนาะ
บอเจ้าแล้ว ลงส่อง
<laughs>
อุ้ย
จะเด้
ไปล้างหลายเลยเด้
เอาลงส่องจะเด้
ล้างน้ำกันแล้ววะ
บอข่อยแล้วแล้วข่อย
เดี๋ยวยัง
มีแต่ติดตัดเลยเนี่ย
ล้างน้ำกันบ่ได้เกี่ยวกับเฮ็ดคลิปนะ
อืม
เอามากินน้ำกัน
มันจึงยาว
บ่ซั่นแหละเอาไปนี่สาล้างถ้วยไผถ้วยมัน เสมอภาพเด้ยังเถียงกันอยู่เนาะซิซิมแกงหน่อไม้อะ เอาซิซิมให้เบิ่งเนาะทุกคน
เราไปเที่ยวไปเท้า
คันเฮ็ดให้ยากนำก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่พี่น้องเอ้ยต้นหมูพร้อม อืม
หนาเต็มกล่องแฮงเลย
อืม
อืม ตะมุตะมี
อืม
อืม
เนาะ
ตะมูตะมิ
อืมขอบใจกันแล้วบ่เนาะ
เหมือนฮิป เหมือนฮิปโป
อีหยังเฮ้ยโป
เอามาจากฮิปโป
แซ่บเด้อเฮ้ยอืม
ใช่ปะ
ครั้งแรกครั้งสุดท้ายไปจากนี้ แม่นเบย
จากเฮิงบ่ได้สิได้แกงให้อีกประมาณพู้นแหละ
อืม
เจ้าอันเกิดลูกก็บ่ได้กินประมาณจากเดือนจึงกินได้เกิดลูก
จังแล้วคลั่มเนาะปลาเล็กเนาะ
คลำจากเดือนสามบ่หรือหก
ก็แล้วแต่คลำได้
ลูกใหญ่จะให้อลิตาแกงกินอีกเนาะ จะได้กินอยู่บ่แหละ
กิโลตอนนี้นะ
ได้กิน
แซ่บได้พี่น้อง อืม ถ้าครั้งแรกอะไรได้ แต่ละเทื่อกินแกงไม้สีมือแม่
คือกันบ่ฝีมือนะ หรือขายกัน
เอ้า
เพราะว่าสืบทอดจากแม่
คุณแม่เป็นคนบอก
<laughs> คุณแม่บอก
เออ ทำกันอะไร
หนูทำ
อืม
เข้ากันแห้งได้
ค่ะ
อืม
อ่า แกงหน่อไม้แล้วก็ทอดหมูกระเทียมนี่
ค่ะ แล้วก็ข้าวจานเนาะทานเบิ่ง
ถ้าใส่ผักคะเนาะจะแซ่บกว่านี้เนาะ
แม่น
เฮาสิบ่ใส่อันบ่วงเด้อ เฮาจะไม่ใส่ส้อมนะ
คุยคุยมาพาเอากับเน็ตกระถินก็ได้
นี่
อ่าลืม ลืมมะกระถิน
ตอนหมูเนาะทุกคน
นอกกระถินเนาะ
หมูคุณแม่ทอดนะเนี่ยหมูทอดกระเทียม หอมชิ้นจ้ะแซ่บ
ชิมหัวกุ้งเลยที่เฮ้ย
เอ้าชิมเบอร์ละบ่
<laughs> ชิมหัวกุ้งเนี่ยตี
ชิมหัวกุ้งนี่ที่เฮ้ยตัวถอดเองนะค่ะ
อืมใช่มาแล้ว
<laughs>
ชิมจนเมื่อยนะ อืม
เจ้าก็ซิมเนี่ยตีของเพิ่น
อืม
ชิมหยัง
ซิมหัวกุ้งนี่ดี
อืม
ซิมแล้ว <laughs>
ชิมก่อนนะ
ชิมเที่ยว
เป็นจะได้ได้เนาะ
ให้สปูทอดอันเอ้ยให้สปูอันชิมหัวกุ้งเฮาเฮาทอดเนาะ มันก็แซ่บมาแล้ว
เอออย่าเฝ้าก่อนอย่าเฝ้า
เพิ่นได้เวียกหนึงเนาะ แกะกุ้ง
เดี๋ยวแกกุ้ง
หัวกุ้ง
ทอดหัวกุ้งเหรอ
โอ้ยังมีความเลยผ่าน
บอกแนะนำหมูบ่
บอ บ่รู้จักคนใดก็ได้
ให้บอกแนะนำหนุ่มหมูวะ
บอ
แซ่บ
อืม
ไปที่หนึ่งแหละ
อืมเรื่องมาแซ่บเค็มดิ
อืมที่หนึ่งเรื่องแซ่บ
ที่หนึ่งได้เยอะ
อย่าคือแบบ อย่าคือแบบเขาสนิทกันแต่โดดแล้วนี่แหละตั้งที่หักกระหูกันเมื่อวานเมื่อซืนนี่
แบบว่า
อายุไล่เลี่ยกันติบ่
แบบว่าบ่เข้มปานใด
อืม
มันบุกแข็ง
บ่เค็มปานใด
เยอะแข็ง
เจ้าอย่าว่าเค็มบ่
เขาเรียกว่าเค็ม แค่ละเค็มบ่เค็มปานใด
เจ้าจะว่าว่าเค็มบ่นี่
กัด
เอ้ากะยากซะ
มันก็มันคือเนื้อมันกับ
เออนัวสนัวเออ
ผสมกระดูก
อืมนัวเลิกบ่
นัว
กัดบ่เข้า
อืมจ้า
มันก็ได้อยู่ไปสิจ้า
กลมกล่อม อูมามิ
อืมเอ้า
ถ้าให้เลือกก็บ่กินดีกว่า
โอ้
<laughs>
ผิดหวังเด้เนาะ
บ่หยอกบ่
อยากอยาก
ขนาดบ่ได้
หยอก
อยาก
กินน้ำเด้อ เอ้าทุกคนเราจะพักคลิปไปก่อนเนาะขออนุญาตกินข้าวก่อนเลี้ยวคอแรงเลยได้เนี่ย แม่นบ่
ทำเมียบ่ได้
อะไรคันกินอีกนี่โอ้นะทุกคนขอพักคลิปไปก่อนเนาะ
พาไปกินอยู่เฮือนนุ่มนิ่ม
อืมนี่จะไปกินอยู่เฮือนหมูอยู่ อ่ะทุกคน อีปุ้งนี่กินหลายแท้ๆเนาะ
เรียนแจ้งเด้อ
เขากินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยเขาก็สิมากิน
อยากใส่นี่น้ำอยากใส่อยู่แถวเดินหญ้านี่นะ
ต่ำสีมือของแม่ย่าเนาะสีมือของแม่ย่านี่บ่มีคำว่าบ่แซ่บ
รักหนึ่ง
แซ่บตลอดจ้า
เอาตัว เอฟ โอ ก็ได้
คันสิว่าว่าบ่แซ่บพยานแม่ย่าบ่ตามมากินแน่เนาะ หาแต่ว่าก็แซ่บ ก็แซ่บอีหลีเนาะทุกคน
ว่าซ่านมีแต่ใส่ทหารสาดมา
ก็แซ่บอีหลีเด้กุ้งเน้นๆค่ะซอสของโตโลด
ก็แจ้งแล้ว
เฮายานบ่เบิดบ่แม่นหยังตรงนี้ค่ะ
แม่นบ่
แต่ละคนกินอิ่มเบิดเลยได้นี่ค่ะคุณแม่ตูด
แม่นบ่
ยังค่ะ
ตูดไม่เลย
โอ้
เอาปิดให้คุณแม่เบิ่งน้ำด้วย คุณแม่ก็ยังค่ะเลย
พูด พูดได้ไงว่าคุณแม่อิ่ม
ไหนคุณแม่บอกว่าไม่กินเยอะไง ลดหุ่นมาจัน
ไม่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 กินแป้งเยอะ แต่กินอาหารได้
ขับปุ้นนี่กระแป้งใด เฮ้
กินหลายกินแต่กุ้ง
มาทุกคนเฮาสิ ซิมให้เบิง พันคันเฮ็ดให้ยากนำกะโอ้ อย่าจมเด้อ บางคนนั่นแม่ค้าในตลาดนั่นเห็นคลิปแม่ตีว่าโอ้ยเห็นเจ้ากินต่ำแล้วค่อยยากกลางค่ำกลางคืนเห็นเจ้ากิน
ทรมานหัวใจสิ
ทรมานหัวใจเธอได้มาเฮาสิซิมพร้อมกันเนาะนี่สนกันค่ะ
มาสนกันค่ะ
จริง อืม อืม สวยงาม ต้องใช้ไม้แบบนี้เนาะ
ไฟใช้เยอะ ผักมันกรอบเนาะ
อืม
ครับค่ะ
คือป่าเป็นผู้ชมเนาะเพิ่นกินข้าวแล้วเบิ่งค่ะ นางเหยียดแข้งชิวๆเหรอ ท่านประธาน ท่านประธานประจำบ้าน อืมแซ่บ ทุกคน เจ้าหน้าที่ปิดคลิปฮาสิพาสปูไปล้างถ้วยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิล้างถ้วยได้เพิ่นว่าฮะ
ฮะฮะ บ่แม่นคอยค่าตัดคลิปอยู่เด้นี่เด้นี่ ค่าตัดคลิปอยู่
อืม ข่อยกับข้าถ่ายคลิปเด้
เออนี่เจ้านักกันแล้วนี่เด้
ที่ว่ามันคือสิแหม่
บอเขาบ่ให้แม่ย่าล้างไหม
แม่นแล้วเป็นลูกไผ่กับเป็นลูกไผ่ที่ดี
อืมอืม
ตี
ตัว
นะอ่า
อืม
ตี
อ้าว
เอ้ยตั้งแต่แม่ตีมาอยู่นี่แม่ย่าไปล้างถ้วยเลยได้
ต
อ้าวอ้าว
ี
นี่ดี
อิลีตี
อืม เฮ็ดกินไม่ยากก็บ่ได้เฮ็ดเลยมีแต่แม่ตี เอาทุกคนให้พักคลิปไว้ก่อนเนาะ
บ่หยอกกันเด้อ
อืมหัวยอง
ก็เปลี่ยนกันเฮ็ดนั่นแหละเนาะอืม
ส่วนอะไรไม่ยากเราเฮ็ดกินเนาะ คันมาบ้านสวนแล้วไม่ยากอยู่คุณมันที่เฮ็ด ป้าพักคลิปไว้ก่อนนะจ๊ะทุกคนยันสปูเราอยากตามน้ำ อ่ะทุกคนหลังจากเรากินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิขออนุญาต เฮ็ดนะแบบ
สัมปีศาจ
เอาคือบ่น้องไปนั่นนะ
คนบอกเจ้า <laughs> โอ้ยอก
อื ม
มันว่าเขาสองคนเท่าไหร่
อืม อืมเรากินข้าวแล้วแล้วเราก็สิขออนุญาตปิดคลิปนะจ๊ะทุกคน
ติงอยู่บ่
หืมติงอะไรตอนกินข้าวก็ติง
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้คือปตีจ้ะ
ผูกว่าคือจะว่าจับไปสมาธิติงจักขนมอย่างนี้
อีลาได้ยินว่า
ขนมเตะตุบออกมาให้เลย
เอาเด้อ
มันถีบ
มันกินอิ่มแล้วมันมิดได้
ข้างบนนี้เจ้าคืออันนั้นเนาะรูปๆเนาะ
ไม่ใช่
นี่นี่บอลนี่ มันรูปๆประเทศนี้มันสวย
กระบอกนะ เอาแบบท้องเขาลงลุ่มเลยเด้ ยังยังสิปิดคลิปยังยังยังมีโตอยู่อ่ะโตซะให้มันหลายหลายเวลา
เขาอยาก
หืม
เขาอยากหันอยากจับตอนมันตีงนะคือลูกอลิสนะ
อืม
บางทีในท้องมันตีง
ติ่งจ้ะ
ถือว่าใหญ่ค่ะเลยเจ็ดเดือน
ใหญ่ให้เป็นโตคนแบบสมบูรณ์ไปแล้วเรียบร้อยอ่ะ
อืม อืม เพียงแต่ว่าถ้าให้มันครบกำหนด
อลันก็จับอยู่ ติง ต้องจับต้องเฝ้าตลอด
อืม คือบ่เห็นถ่าย
บ่แม่นว่าสิติ่งกูมือตุบตับตุบตับ
บ่เห็นจะถ่ายแบบว่าอารมณ์แบบคืออลิสมันถ่ายแต่ละเทื่อนะ
ไปไหน
ถ่ายตอนมันตีงนะ
อ้าเอออารมณ์จะบ่เห็น
เออนาเดียวหนึ่ง
สตอรี่สตอรี่เฟซอะไร
นาเดียวหนึ่ง
อืมล่มกันอยู่แล้ว
อ่ะเฮาสิปิดคลิปมาดิแบบนี้ทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตีเด้อแล้วก็เบิ่งโฆษณาซอยเฮาแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อไปเพื่อเป็นการ เอ้ยบ่สิเว้าหยังวะ
อืมจักเว่าอย่างสับพี่บ้า
บ่ แบบ
เพื่อเป็นการสนับสนุนเนาะ
เออสนะเออเนาะเออ
เออ
แล้วสิข้างกันยังล่ะ
เอามันก็บ่ออกเนาะเอาเพื่อกันเป็นการสนับสนุนเฮาเนาะถึงสิแบบบ่โดเนททางเงินก็เป็นแบบเบิ่งโฆษณาซอยเฮาไปนี่หั่นนะ
เพื่อเอา เงินนั่นมาซื้อนมลูก
เอา มา อ่าอะไรใจตนเนาะ
ซื้อเครื่องของให้ลูกเออ
ซื้อไปเพิ่มให้ลูกเด้ทุกคน
เออ
นมกับเพลงได้เดี๋ยวนี้แม่ตีจะหาตั้งใจจะให้กินนมของแม่ตีเอง
รายได้ เออ
เด็กน้อยจังแข็งแรงเด้
แมนขนาดอลิมันยังให้บ่ได้เลยให้ได้โดยเดียวนึงนะ
เป็นนมแม่ แต่ก็ยังก็ยังบ่ฮู้คือกันอันนี้กันอืมเฮายังเว้าก่อนบ่ได้แต่ว่าตั้งใจอยากให้ลูกกินนมของแม่เอง
อืม
นะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ